พร้อมไหม อ๋อแบบนี้ อ่ะ วันนี้ค่ะเห็นว่ามีเรื่องไม่สบายใจอยากจะพูดอยากจะชี้แจงมีคือเรื่องอะไรอะคะเดินอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาอีกนะ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะแล้วก็ ไปถึงยัง FC แม่สีดานะคะที่ได้ชมได้ฟังอยู่ เนื่องจากกระแสข่าวที่เราเห็นกันตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นข่าวมานานกันแล้วเนาะที่ว่าลูกไปไหนหายไปไหนหรืออะไรยังไงวันนี้ค่ะคือมันแตกแขนงกันไปมันมากมันเยอะเกินกว่าที่โอ๊ตลูกของแม่จะรับได้แล้ววันนี้ต่ายขอโอกาสจริงๆนะคะ ขอโอกาสให้น้องได้ออกมาพูดอะไรสักนิดนึง แต่ก่อนที่น้องจะพูดน่ะต่ายขอยืนยันตรงนี้เลยนะคะว่าโอ๊ตไม่เคยทิ้งแม่นะคะทุกคนโอ๊ตไม่เคยทิ้งแม่เลยโอ๊ตส่งเสียแม่ดาตลอดนะคะ อันนี้ต่ายเป็นพยานได้แต่เรื่องลึกๆในครอบครัวณตรงนี้ เราขออนุญาตไม่ก้าวล่วงนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสภาพจิตใจของพวกเราอ่ะมันบอบช้ำกันมากแล้ว ขอให้การคอมเมนต์หรืออะไรต่างๆอ่ะ ส่งไปยังผู้วายชนหรือคุณแม่สีดาเพื่อที่ให้แม่อ่ะ ไม่ต้องแบบรู้สึกห่วงหรือว่าอะไร โอ๊ต ก็ไม่ได้นอนไม่ได้หลับไม่ได้นอน พอดีเขาเข้าไปอ่านโซเชียลแล้วเขาก็เจอประโยคที่บอกว่าทำไมเพิ่งมาตอนนี้มาเก็บซองเหรอมาอะไรเหรอ แต่ก็ยังขอย้ำตรงนี้นะคะว่าน้องไม่เคยทิ้งแม่วันนี้ก็เลยบอกโอ๊ตว่าคือปกติโอ๊ตไม่ใช่คนที่พูดอะไรเยอะอยู่แล้วอะนะคะขอให้โอ๊ตได้มีโอกาสได้พูดแล้วก็ได้ระบาย อะไรที่อยู่ในใจน้องนิดนึงแล้วกันนะคะ
คุณโอ๊ตอยากพูดอะไร
ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อนะคะ จริงๆโอ๊ตน่ะ ไม่อยากออกมาพูดเลย เพราะว่า จริงๆใครอยากจะเข้าใจอะไรเนี่ยโอ๊ตก็ จริงๆไม่สนใจ เพราะว่าโอ๊ตว่าโอ๊ตอยู่ในจุดที่โอ๊ตทำหน้าที่ของโอ๊ตดีที่สุดแล้ว คนอื่นก็คือคนอื่นโอ๊ตไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์ความรู้สึก ในส่วนของคุณแม่โอ๊ตก็ดูแลคุณแม่ในระดับที่โอ๊ต ทำไหว จากที่มีน้อยโอ๊ตก็ให้น้อย เพราะว่ามีมากขึ้นโอ๊ตก็ให้มากขึ้น แต่โอ๊ตไม่เคยมาแจกแจงให้ทุกคนฟังว่าโอ๊ตให้เดือนเท่าไหร่อะไรยังไง แต่โอ๊ตให้คุณแม่เนี่ยมาเป็นเวลานานแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่าตอนไปอยู่ต่างประเทศหรือว่ากลับมาแล้ว แต่มันก็จะเป็นเหตุผลส่วนตัวของในครอบครัวที่โอ๊ตไม่อยากออกมาพูด ก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจแค่ตรงนี้ค่ะถ้าใครยังไม่เข้าใจโอ๊ตก็จริงๆก็ไม่อยากไปเปลี่ยนความคิดเนาะมันก็ยากอะค่ะ ขอให้แค่อย่างน้อยคนรอบตัว คนที่เรา เพื่อนฝูงคนสนิท เข้าใจโอ๊ตก็โอเคค่ะ
อันไหนที่สะเทือนใจที่สุดคอมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกว่าแบบ มันหนัก
จริงๆจริงๆอ่ะโอ๊ตอ่ะ ไม่เข้าไปอ่านคอมเมนต์พวกนี้มานานมากแล้วค่ะตั้งแต่ที่คุณแม่มีปัญหา คือไม่อยากเข้าไปอ่านเพราะว่าอ่านแล้วมันก็แบบ toxic เนาะไม่อยากแบบแต่วันนี้มันก็ดันแบบ อยู่ๆก็แบบกดเข้าไปนิดนึงแต่ว่าโอ๊ตอ่ะ ไม่โอเคตรงที่ เจอแล้วบอกว่า ก็เห็นอ่ะ ไม่เห็นเขาไม่ยังเห็นเลยแต่แปลกจังทำไม ตายแล้วเพิ่งออกมา แล้วก็บางคนก็ต่อกันไป มาเก็บซองมั้ง เพราะว่าจริงๆงานเนี่ยก็คงคุณต่ายนั่นแหละเป็นคนจัดการเองหมดคนเดียว ก็น่าจะให้ซองคุณต่ายไปเก็บมากกว่ามั้ง มาหวังผลประโยชน์
แต่ซึ่งจริงๆเราก็ต้องบอกกับน้องด้วยว่าด้วยความที่แม่เป็นคนสาธารณะถูกไหมคะอันนี้โอ๊ตก็ต้องเข้าใจว่าทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะเม้นและเราก็มีสิทธิ์เลือกที่จะอ่านหรือไม่อ่านมันแต่วันนี้ที่ต่ายขอพี่ๆสื่อนะคะต้องการให้น้องมาพูดตรงนี้เพื่อที่ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการสื่อบอกต่อกับประชาชนที่ยังเข้าใจในมุมนั้นอยู่ตอนนี้เรากำลังสูญเสียเราเสียใจเราบอบช้ำกันมากแล้ว คืออยากจะให้เลิกคอมเมนต์แบบนี้สักทีวันนี้ค่ะคืองานศพของแม่สีดาต่ายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือใดๆเลยนะคะและตรงนี้ต่ายอาจจะช่วยในอีกทางหนึ่งแต่งานนี้โอ๊ตทำหน้าที่ลูกสาวเต็มๆค่ะน้องโอ๊ตทำอยู่คนเดียว แล้วก็ขอบพระคุณทางทีมงานต่ายก็จะมีทางทีมงานแม้กระทั่งพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่มาช่วยรวมถึงประชาชนที่ส่งกำลังใจพลังใจดีๆมาให้พวกเราอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะคะก็ไม่อยากให้หลังจากนี้ตอนนี้ แม่ยังอยู่นอนอยู่ในโรงอยากให้แม่สบายใจไม่อยากให้มีเรื่อง toxic อะไรเกิดขึ้นมาค่ะก็ไม่มีอะไรมากอยากจะฝากไว้แค่นี้แล้วก็อยากจะบอกโอ๊ตว่าหลังจากที่พูดวันนี้พี่คิดว่าโอ๊ตคงจะสบายใจขึ้นแต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามความคิดของประชาชนนานาจิตตังใช่ไหมคะต่างคนต่างจิตต่างใจแต่ถ้าพวกคุณรักแม่สีดาแล้วก็เห็นใจต่ายสงสารโอ๊ตได้โปรดเถอะค่ะขอเป็นคอมเมนต์อะไรที่ส่งแม่ขึ้นสู่สวรรค์หรือสัมปรายภพที่ดีดีกว่านะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอมองตรงนิดนึงนะคะตรงที่กัน
อยู่นั่นแหละครับเดี๋ยวเอาโต๊ะไป อ่ะวางใต้นี่เลย นั่นแหละครับ ก้อยก้อยมานี่ที หยิบกระป๋องอันเอื้อมเลย กระป๋องนะ มาเลย
แล้วมันคือพระอุ้มแหกหก
เดี๋ยว